สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกมต้าหลัวโต้ลู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่ก็จะมา แนะนำน้องๆนะครับ เกี่ยวกับการ ซื้อ หรือไม่ก็แลกของรางวัล จริงๆเป็นการซื้อนั่นแหละ ไปที่ร้านค้าปริศนานะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะ อันนี้นะครับ ก็เราก็จะได้ จะทำการ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นลูกแก้วสีทองทองอันนี้นะครับ ชื่อว่าปราณทอง เกิงฉินนะครับ หรือเปล่านะ อ่านถูกหรือเปล่านะ จริงๆจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ แต่พอดี เมื่อเช้ารู้สึกว่าร้านค้ามันจะหายไปอะครับน้องๆก็เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไร มากมายเนาะ จะเป็นการแนะนำนะครับว่า ซื้ออะไรดีอะไรยังไงดีนะครับ นี่เลย อันดับแรกก็ หลายๆคนก็น่าจะซื้อไปแล้วครับ อันดับแรกก็พี่ก็ซื้อเป็นตั๋วไปนะครับ ตั๋ว1ใบนะครับ เพื่อปลดล็อก มาขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2ก็จะซื้อเป็นหัวใจอันนี้นะครับ นี่เลย หัวใจสีชมพูอันนี้นะครับ คราวนี้มาอันที่3นะครับนะ อันที่3ก็จะเป็นในชั้น หน้านี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ชั้นที่3นะครับ พี่ก็จะแนะนำเป็นซื้อในส่วนของ กระดูกวิญญาณนั่นเองนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ก็กระดูกวิญญาณเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่า ต้องการอันไหนก็เลือกอันนั้นเลยเนาะ คราวนี้ก่อนที่เราจะเลือกนะครับ เลือกอันที่คุ้มสุดก็คืออันนี้คือในส่วนตัวของพี่นะครับ จากที่เล่นมาในตั้งแต่ เกมเปิดนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่สิ จะบอกว่า กระดูกที่หายากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ ข้างซ้ายครับน้องๆครับ อันนี้คือจากประสบการณ์พี่นะครับ ไม่รู้ว่า ID ของน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหน เป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่ว่าจาก ที่พี่เล่นมาก็คือข้างซ้ายเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ ก็คือไม่ค่อยจะ drop และอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมที่หาได้ก็คือ จะหาได้จาก อันดับแรกเลยง่ายๆก็คือเก็บเศษนะครับ เดี๋ยวไปตรงที่เศษเนาะ นี่เลยครับ ส่วนมากก็ ไม่รู้นะครับแต่สำหรับพี่ก็คือพี่หาได้จากเศษอย่างเดียวเลยอะ ที่เป็นข้างซ้ายนะครับ ส่วนข้างขวาก็ฟาร์มแบบ ตีกระดูก พวกสัตว์วิญญาณยักษ์อะไรเงี้ยก็คือจะได้แบบข้างขวาทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้ข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายก็จะเป็นการซื้อเอาอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้คือจาก ประสบการณ์พี่เนาะ แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ อาจจะเป็นเฉพาะบางคนหรือเปล่านะ ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ต้อง ไปพิจารณากันเอาเองนะครับแต่จริงๆแล้วพี่ก็แนะนำให้เป็นข้างซ้ายนะเพราะว่าID พี่นี่คือแบบ หายากมากไม่เคยออกไม่เคย drop ไม่เคยอะไรเลยนะครับนอกจากการซื้อเนาะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาซื้อจะบอกว่าไม่เคยได้ข้างซ้าย จริงหรือเปล่านี่เลยครับเดี๋ยวพี่จะให้ดู ID พี่เนาะ นี่เลยนะครับถังเฉินนี่นะครับ ขาซ้ายพี่ยังไม่มีเนาะ ส่วนอันนี้มีแล้วนะครับ มีหมดแล้วเนาะ เจียงจู น้องดอกไม้นะครับก็มีแล้วมานาศูนย์มีแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เสี่ยวอู่ยังไม่มีนะครับ จะบอกว่าหายากมากๆนะครับอะไรที่เป็นกระดูกอะไรที่เป็นกระดูกวิญญาณ ที่เป็นข้างซ้ายอะครับคือหายากมาก ก็แนะนำให้เลือกซ้ายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้างขวานี้เราสามารถฟาร์มหาจากการตีกระดูกนะครับก็ยังมีโอกาส drop นะครับถ้าน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนสังเกตกันดีๆนะครับว่า รางวัล ในการตีกระดูกนะครับนั่นคือกระดูกวิญญาณเนาะ ก็จะได้เป็นข้างขวาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะด่านไหนก็จะเป็นข้างขวาทั้งหมดเลยแล้วก็อีก อันนึงก็ จะเป็นในส่วนของ ส่วนลำตัววะน่าจะเป็นส่วนลำตัวนะครับในการตีกระดูกเนาะ พอดี คลิปนี้ก็เป็นวันที่ไม่ได้ตีกระดูกนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรม อะไรอะทายแชมป์นะครับ แล้วก็สัตว์วิญญาณยักษ์ก็ส่วนมากแล้ว ก็จะเป็นการตีหา ในส่วนของกระดูกส่วนนอกนะครับ กระดูกที่เป็นตรงกลางเนาะพี่ก็เลย ไม่มีโอกาสได้เปิดตรงตอนที่ ตีกระดูกแบบ ทั่วไปให้น้องๆดูนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็ลองไปกดดูนะครับว่ากระดูกมันจะเป็นส่วนข้างซ้ายหรือข้างขวานะ แต่ยังไงก็เป็นข้างขวาแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันได้เลย โอเคครับ หลังจาก พูดมากมาพอสมควรแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะทำการแลกให้ถังเฉินนะครับ นั่นก็คือถังเฉินพี่ได้ผูกกับ ในส่วนของอาจารย์เอ้อหลงนะครับ นี่เลย ตอนนี้กระดูกมีแค่นี้เลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวพี่จะซื้อเป็น ผีเสื้อแตกร้าว ขาข้างซ้ายนะครับ สิ่งอันที่ขาดอยู่เนาะ มันจะได้เป็นเซตมันไปนะครับ จริงๆแล้ว เซตนี้ก็พอใช้ได้นะ แต่กดไปที่ตรงแนะนำนะครับ จริงๆขา ควรที่จะเป็น ค้างคาวนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่เล่นมาคือไม่ drop แล้วก็หาซื้อไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาหามาจากไหนเนาะ สำหรับพี่ก็คือพยายาม สุดตัวแล้วคือหาไม่ได้นะครับ ก็คือยากมากก็เลย จัดมาเป็นในส่วนของ กระดูก ผีเสื้อแตกร้าวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ตอนนี้ก็ขาดอยู่อันแค่อันเดียวเนาะ แล้วพี่ก็ทำการเก็บ ไอ้ลูกแก้วสีทองเมื่อกี้นะครับ ไปตรงที่มอเนาะ แล้วก็ร้านค้าปริศนานะครับ แล้วก็ไปที่กิจกรรมอันสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ทำการซื้อไปเลยนะ เอ้ย ซื้อไม่ได้ ขาดอีก3แต้ม โทษทีนะครับ ลืมดู เดี๋ยวเราไปทำการ กวาดล้างอะไรก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ทำการกวาดล้างไป รอบนึงนะครับ มันจะได้ลูกแก้วเนาะ เอ้า ไม่ได้ลูกแก้วแล้วอ่ะเฮ้ย อะไร เกมมันบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย ไหนเหลืออีกตั้ง7เหลืออีกตั้ง7ชั่วโมงไม่ใช่หรอ แล้วเมื่อเช้ามันก็หายไปอ่ะ เนี่ยเหลืออีก7ชั่วโมงนะครับ ตรงข้างบน7ชั่วโมงกับอีก31นาทีเนาะ หาจาก ป่าล่าวิญญาณละกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ไงของรางวัลไม่เห็นจะได้เลย เดี๋ยวไปรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้นี่ก็คือว่า พลาดเลยอะครับ จริงๆเป็นคอนเทนต์ที่คิดเอาไว้มาสัก ก่อนหน้านี้วัน2วันแล้วล่ะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาทำนะครับ ก็เลย กะว่าจะมาทำเมื่อเช้านะ แต่ว่าอยู่ดีๆร้านค้ามันหายไป นี่ไงไม่มีลูกแก้วแล้ว เฮ้ย คืออะไรอะครับ คืออะไรเอ่ย มันไม่ drop ลูกแก้วแล้วหรอ อย่างนี้พี่จะซื้ออะไรดีอะครับ หรือว่าเก็บไว้ก่อนหรือว่ายังไงอะต้องทำยังไงอะ แพ็ครายวันมีปะ อย่างนี้ก็ต้องซื้อแพ็ครายวันนะดิ โอ้โห เกินไปเปล่า อะไรอะเกมชักจะไม่ไหวแล้วนะ เอ้า ในนี้ก็ไม่มีอะครับ ดูดิ ไม่มีให้ซื้อแล้วอะครับ ตรงซื้อก็ไม่มีนะ เอาแล้ว ทำยังไงอะครับ คราวนี้ ดูดิ โอ้โห ขาด อันนี้มันใช้กระดูกวิญญาณนะครับ ใช้ 588 เนาะ และคราวนี้ พี่ขาดอีกแค่3ลูก <laughs> จบแล้วครับ มันจบแล้ว ใช่หรอ ทำไมมันไม่ได้อ่ะ เซ็งเลยอ่ะ จะซื้ออะไรดีอะคราวเนี้ย แหวนจำลองเหรอ ไม่เอาเอาตั๋วดีกว่า ตั๋วได้8ใบอะ โอ้ย ปวดหัวเลย ยังไงก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับ ก็ ตอนแรกว่าจะมาซื้อกระดูกให้น้องๆดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะครับ พี่ก็ลืมดูนะว่ามันได้หรือไม่ได้ เซ็งเลยอะ เฟลเลยอะครับ อยากได้กระดูกอะขาดแค่ ชิ้นเดียวเองอะจะได้เป็นเซตแล้วอะ แต่ก็ไม่ได้นะครับ เสียใจอะ อะไรอะมันเหลือตั้ง 7 ชั่วโมงกับอีก 7 ชั่วโมงกว่าๆแล้วมันไม่ให้ฟาร์มลูกแก้วแล้วหรอ พี่ก็ลืมดูนะครับว่า มัน ระยะเวลาในการฟาร์มอะครับ ไม่รู้ว่า มันจะฟาร์มได้ขนาดถึงเวลาตอนไหนเนาะ ลืมดูอะครับ ดูอย่างเดียวว่าให้แลกได้ถึงเมื่อไหร่เท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ได้ดูว่า ฟาร์มเวลาที่ฟาร์มอะ ฟาร์มได้ระยะเวลาเท่าไหร่ แต่จริงๆมันน่าจะ มันควรน่าจะจบ ฟาร์มใน คือกิจกรรมก็คือ มันหมดเวลาพร้อมกันปะ น่าจะหมดเวลาพร้อมกันนะครับ แต่ว่านี้คืออะไรไม่รู้อะ อะไรวะเกม เลิกเล่นดีปะ เลิกดีปะ ไม่ไหวแล้วนะ เมื่อเช้าก็หายไปทีนึง อันนี้ก็ แลกไม่ได้ ฟาร์มหาไม่ได้อีก อะไรอ่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ยังไงก็ น้องๆน่าจะเข้าใจนะครับว่า พี่กำลังสื่ออะไรเนาะ ก็ส่วนมากก็คือถ้าจะแลกกระดูกวิญญาณก็คือให้แลกข้างซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือว่าขานะครับ ให้แลกข้างซ้ายเอาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามัน ฟาร์มหายากมากเลยอะครับ กว่าจะฟาร์มได้เนาะ ข้างซ้ายอะ หายากมากจริงๆนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับพี่ก็เดี๋ยวแลกเป็นตั๋วทั้งหมดเลยละกัน ได้มา8ใบเนาะ แลกหมดเลยละกัน โอเคครับ เซ็ง โอ้โห ฝนตกด้วย อยู่ดีๆฝนตกเฉยเลย โอเคครับ ยังไงก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด หัวใจ กด ให้หมดทุกอย่างเลย <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนาะ ก็คือแบบไม่ได้ลงคลิปมา ประมาณ 3-4-5 วันแล้ว พอดีไม่ค่อยว่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรแบบใหม่ๆ น่าสนใจนะครับ ก็จะพยายามหาคอนเทนต์มาให้น้องๆดูนะครับ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถแนะนำ กันมาได้เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พี่น่าจะต้อง ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค ไปแล้ว เซ็งมากๆเลย อะไรครับเนี่ย ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายครับ